หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว เจ็ดนาฬิกา หกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านปิ้งมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้าและทีมงานโดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเป็นประจำข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการกู้วันพุธหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้า ท่านฟังคะตอนนี้เราอยู่กับดร.ภพพรเศรษฐพฤกษาค่ะผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะอยู่กับเราทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะคะเกี่ยวกับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรกันต่อโดยความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านศักดาวิเชียรศิลป์นะคะกับทางธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์อิ่มพิทักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบสามและท่านก็เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่ยี่สิบแปดนะคะวันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะโดยเฉพาะหัวข้อที่ท่านผอ.แนะนำมาวันนี้เราจะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกันนะคะเราไปพบกับท่านผอ.ดรภพพรเศรษฐปรึกษากันดีกว่าสวัสดีค่ะผอ.คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะผอ.คะวันนี้การพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นอย่างไรบ้างคะผอ.คะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้ำบาดาลเราเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานหลักเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำงานเนี่ย งานของเราก็ต้องมีมาตรฐานที่จะต้องเป็นไปตามหลักวิชาการนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ เพื่อป้องกันไม่ให้ชั้นน้ำบาดาลที่มีอยู่ เนี้ยเกิดการปนเปื้อน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างบ่อให้ได้เป็นไปตามมาตรฐานปุ๊บเนี่ยเราก็จะลดปัญหาเรื่องของการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้ แล้วก็ประชาชนก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำบาดาลได้อย่างที่เขาเรียกว่าอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ทีนี้ถามว่าการพัฒนากรน้ำบาดาลเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยพื้นที่ที่เราจะไปพัฒนาน้ำบาดาลนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกตำแหน่งที่เราจะเจาะน้ำบาดาลก่อน การเลือกตำแหน่งที่จะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยอันแรกเลยนะคะ ต้องอยู่ห่างจากแหล่งที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้ อาทิเช่น ต้องอยู่ห่างจากบริเวณที่เป็น นะคะ ห่างจากห้องน้ำอะค่ะพูดง่ายๆ บ่อเกรอะอยู่ตรงไหนก็ต้องระวังอย่าไปเจาะใกล้ๆ อย่างน้อยก็ต้องห่างมาสักห้าสิบเมตรเป็นอย่างต่ำนะคะ แล้วก็แหล่งฝังกลบขยะอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆก็ต้องหนีออกมา ที่เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยศักยภาพน้ำบาดาลไม่เท่ากัน พื้นที่ที่ศักยภาพน้ำบาดาลค่อนข้างต่ำหรือเราพูดง่ายๆว่าพื้นที่ที่มันหาน้ำยากๆเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเองก็มีเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือสำรวจ นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเครื่อง resist resist อะไรเนี่ยนะคะ เครื่อง resist ก็ย่อมาจาก resistivity survey นะคะ ก็เอาจริงๆก็คือเครื่องสำรวจหาว่าถ้าเราจะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเราจะ เจอชั้นน้ำมากกว่ากัน นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยต้องทำมาตลอดนะคะ พอเราเลือกจุดที่ ก่อนอื่นเราต้องเลือกว่าประชาชนเนี่ยต้องการใช้น้ำบาดาลเนี่ยเขาอยากตรงไหน เป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งก่อนนะคะ ว่าจุดที่ประชาชนต้องการให้เราเจาะเนี่ยหนึ่งห่างจากแหล่งฝังกลบขยะไหมสองห่างจากบ่อเกรอะบ่อซึมไหมอ่ะถ้าห่างจากสองจุดนี้แล้วเราก็ต้องลองสำรวจธรณีฟิสิกส์ดูว่าณจุดเนี้ยถ้าเจาะไปแล้วจะเจอน้ำหรือไม่ นะคะ ถ้าเราสำรวจเสร็จปุ๊บอ่ะตรงนี้มันมีรอยแตกของหินนะ มันมีตะกอนที่มีโอกาสจะพบชั้นน้ำนะ ที่ความลึกเท่าไหร่นะคะ การสำรวจธรณีฟิสิกส์เนี่ยจะบอกเราด้วยว่าเราต้องเจาะที่ความลึกประมาณเท่าไหร่ นะคะ พอได้คำตอบตรงนี้ปุ๊บเราก็เริ่มดำเนินการเจาะน้ำบาดาลทันที เจาะเอาตะกอนเศษดินเศษหินขึ้นมานะคะ เราจะต้องเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่ได้จากหลุมเจาะเนี่ยทุกๆหนึ่งเมตร เราจะต้องเก็บไว้ ถามเก็บ เก็บไว้เพื่อที่จะมาดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นดินชั้นหินเนี่ยที่ความลึกประมาณเท่าไหร่ แล้วลักษณะของตะกอนที่ขึ้นมาเนี่ยนักธรณีวิทยาหรือว่าช่างเจาะที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาดูแล้วเขาจะรู้เลยว่า ตรงเนี้ยตะกอนกรวดทรายหน้าตาแบบเนี้ย จะมีน้ำหรือไม่ นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นช่างเจาะที่เขามีประสบการณ์สูงๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะแล้วก็นักธรณีวิทยาเราเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ด้วย พอเรารู้ว่าชั้นน้ำบาดาลมันอยู่บริเวณนี้เนี่ยเราก็เจาะไปจนถึงความลึกที่เราต้องการนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำเค็มอยู่ด้านบน ก็จะมีที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะบ่อเกลือชื่อก็บอกแล้วนะ ก็จะมีน้ำเค็มอยู่ข้างบน หรือพื้นที่ที่มีตะกอนที่ไม่ชัดเจนคือเก็บมาแล้วมันก็แยกกันไม่ชัดเจนว่าตกลงน้ำมันอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ พื้นที่ที่เข้าข่ายสองลักษณะเนี้ย เราก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่ง มาช่วยนั่นก็คือเครื่องหยั่งธรณีฟิสิกส์เครื่องหยั่งธรณีฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบชั้นน้ำบาดาล เอ่อเราเจาะเป็นหลุมไปแล้วเราก็เอาเครื่องเนี่ยหยั่งเครื่องหยั่งก็คือหย่อนลงไปในหลุมที่เราเจาะเป็นรูไว้แล้วเตรียมจะสร้างบ่อเนี่ยเอาเครื่องตัวนี้หย่อนลงไป เครื่องตัวนี้ก็จะบอกเราว่า เอาแหละ ตรงนี้ถ้ามันมีน้ำเค็มนะเขาก็จะบอกว่าน้ำเค็มอยู่ที่ความลึกประมาณเท่าไหร่ นะคะและถ้าเป็นพื้นที่ที่เราไม่มั่นใจว่าตะกอนกรวดทรายตรงไหนแน่ที่มันเป็นชั้นน้ำ ไอ้ บอกเราได้อีกนะคะว่าบริเวณบริเวณไหนความลึกที่เท่าไหร่ที่ กรวดทรายมันบ่งบอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีน้ำและตรงเนี้ยจะเป็นน้ำจืด นะคะอันนี้ก็คือเครื่องหยั่งธรณีหรือว่าที่ที่ทางนักธรณีทั่วไปเขาจะเรียกว่า อีล็อก อีล็อกนะคะหรือแม้กระทั่งช่างเจาะหลายๆท่าน อีล็อก อีล็อกก็จะรู้กันนะคะพอเรารู้แล้วว่า โอเคแหละชั้นน้ำบาดาลอยู่ที่ความลึกเท่านี้นะ เราก็จะมาออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาล คำว่าออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลนั่นหมายความว่า เราจะลงท่อเนี่ยลงไปเพื่อที่จะเป็นบ่อน้ำบาดาลเนี่ยจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่ แล้วท่อรับน้ำเนี่ยควรจะอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ ข้อมูลตรงนี้ก็ได้จาก ประกอบกับการอ่านตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่เอาขึ้นมาจากหลุมเจาะนะคะเสร็จแล้วเราก็ก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลถามว่าการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลเนี่ยมันก็มีท่อให้เราเลือกอีกว่าเราจะเลือกท่อ พี วี ซี หรือจะเลือกเป็นท่อเหล็ก นะคะถ้าบ่อไม่ลึกมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยทั่วๆไปมาตรฐานเราก็จะกำหนดไว้ประมาณนี้ ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเราก็จะใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะคะความหนาชั้นความหนาของท่อ พี วี ซี เนี่ยมีหลายเกรดนะคะมีตั้งแต่ ห้า แปดจุดห้า สิบสามจุดห้า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีถ้าเป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเรา ที่ชั้นความหนา สิบสามจุดห้า ก็คือหนาที่สุดเลยนะคะเป็นมาตรฐานเลย ก็จะสร้างบ่อ นะคะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะเป็นท่อ พี วี ซี สิบสามจุดห้า ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกนิ้วนะคะถ้าเป็นความลึกไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรและถ้าความลึกเกินกว่านั้นล่ะเราก็เลือกใช้ท่อเหล็กค่ะ ท่อเหล็ก วี เอส เอ็ม นะคะซึ่งก็จะมีจำหน่ายอยู่ทั่วไปในท้องตลาดนะคะก็จะเป็นสอง สองแบบที่เราใช้นะคะแล้วการก่อสร้างบ่อมันก็จะมีท่อที่เราเรียกว่าท่อกรุนะคะหรือบางทีชาวบ้านทั่วๆไปอาจจะมองว่าคือท่อตันหมายถึงท่อธรรมดา ของตลาด คือท่อกรุบ่อ แต่อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้คือท่อเซาะร่อง ท่อเซาะร่องเนี่ยก็คือจะวางให้ตรงกับชั้นน้ำบาดาล นะคะถ้าวางท่อเซาะร่องไม่ตรงกับชั้นน้ำบาดาลน้ำก็จะไม่เข้าบ่อ นะคะหรือเข้าบ่อก็น้ำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบวางท่อ น้ำหรือที่ว่าท่อเซาะร่องของเราเนี่ยต้องวางให้ตรงกับชั้นน้ำเพื่อจะรับน้ำบาดาลเข้ามาในบ่อได้อย่างเต็มที่นะคะหลังจากที่เราออกแบบได้แล้วว่าเราจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่เนี่ย ตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ต้องมีการใส่กรวดกรองน้ำในบริเวณที่เราจะต้องการนำน้ำบาดาลให้มันไหลเข้ามาในบ่อ ถามว่าทำไมต้องมีกรวดกรองน้ำด้วย เราก็ป้องกันเรื่องของทรายละเอียดที่อยู่ในชั้นน้ำบาดาลนะคะไม่ให้มันเข้ามาในบ่อได้นะคะหรือแม้กระทั่ง สิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมอะไรเล็กน้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยตัวกรวดกรองน้ำเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะหลังจากที่เราก่อสร้างบ่อเสร็จแล้วใส่กรวดกรองน้ำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำเค็ม ก็คือการผนึก ผนึกคือการไม่ให้ชั้นน้ำเค็มเนี่ยลงไปหาน้ำจืดข้างล่างได้ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยข้างล่างเราก็จะใช้ดินเหนียว เหนียวเราจะปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะใส่ลงไป ใส่ลงไปตรงขอบข้างนอกนะคะระหว่างท่อกับผนังหลุมเจาะเนี่ยใส่ลงไป แล้วตัวดินเหนียวเนี่ยค่ะมันก็จะละลาย เป็นชั้นดินเหนียวกั้นไว้ไม่ให้น้ำเค็มซึมลงไปได้ ค่ะที่ความลึกประมาณหกเมตรเนี่ยเราจะอัดด้วยซีเมนต์จากผิวดินลงไปหกเมตรจะเป็นซีเมนต์ ตัวซีเมนต์ตัวนี้ช่วยป้องกันได้ทั้งเรื่องของ น้ำสกปรกจากผิวดินที่จะไหลลงไปในบ่อบาดาล ให้เกิดการปนเปื้อนได้บ่อยครั้งที่เราได้ยินข่าวว่ามันมีเรื่องของแบคทีเรียโคโลฟอร์มเนี่ยไปปนเปื้อนอยู่ในน้ำบาดาลระดับตื้น เปื้อนได้เพราะว่าไม่ได้มีการซีลซีเมนต์รอบปากบ่ออย่างที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราทำอยู่ นะคะคือถ้าไม่มีการซีลซีเมนต์ไม่มีการเทฐานปูนรอบปากบ่อเนี่ยน้ำมันก็จะสามารถไหลลงไปซึมเปื้อนรอบๆบ่อได้นะคะอันนี้ก็คือข้อที่ควรระวัง เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างบ่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ให้ความ เลือกกำหนดจุดเจาะ ห่างไกลถังขยะห่างไกลที่ทิ้งขยะห่างไกลสิ่งปฏิกูลห่างไกลห้องน้ำบ่อเกลอะบ่อซึมนะคะเลือกจุดเจาะที่คาดว่าจะพบชั้นน้ำระหว่างเจาะบ่อเราก็มีการเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินโดยละเอียดนะคะแล้วก็มีการออกแบบก่อสร้างบ่อลงท่อกรุท่อเซาะร่องให้ตรงกับชั้นน้ำบาดาลนะคะแล้วพอก่อสร้าง ฐานบ่อให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากผิวดินเนี่ยซึมลงไปปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้นะคะยังไม่เสร็จค่ะเราจะต้องมีการเป่าล้างทำความสะอาดบ่อด้วยภายหลังที่เราเจาะเสร็จแล้วเพื่อที่ให้น้ำสะดวกขึ้นนะคะทำความสะอาดให้บ่อโล่งน้ำจะได้ไหลเข้าบ่อได้ง่ายขึ้นนะคะหลังจากที่พัฒนาบ่อ เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการสูบทดสอบปริมาณน้ำ ถามว่าทำไมต้องสูบทดสอบปริมาณน้ำเราจะต้องทราบว่าบ่อน้ำบาดาลที่เราเจาะลงไปเนี่ย สามารถจะเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง นะคะการสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยตอบคำถาม ในหลายๆข้อข้อแรกก็คือ ที่ความลึกกี่เมตร แล้วถ้าเราสูบเรื่อยๆเรื่อยๆระดับน้ำเนี่ยมันจะลดลงไปอยู่ที่กี่เมตร อันนี้เอามาใช้ประโยชน์ในการวางแผนที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะเวลาเราใช้บ่อน้ำบาดาลเนี่ยเครื่องสูบน้ำที่เราใช้ก็ที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วๆไปว่า submerse submerse นะคะมันก็คือเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแบบจุ่มใต้น้ำนะคะหรือ submersible pump ตัวนี้ การสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะติดตั้ง submersible pump ลงไปที่ความลึกเท่าไหร่ นะคะ ดูจากอะไรดูจากเวลาเราสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยระดับน้ำมันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่มันจะไม่ลดอีกต่อไป อันนี้เราเรียกว่า ตั้งเครื่องสูบเครื่องสูบตัวนี้จะต้องต่ำลงไปกว่าระดับน้ำลดนี้อีก เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการที่เราเรียกกันทั่วไปว่าน้ำขาดคือสูบน้ำแล้วมันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสูบทดสอบปริมาณน้ำเพื่อให้รู้ สูบไปกี่เมตรน้ำมันถึงจะไม่ขาด นะคะแล้วก็ดูด้วยว่า ปริมาณน้ำที่เราสูบทดสอบได้เนี่ย บ่อเนี้ยเขามีกำลังผลิตกี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เราจะต้องมาออกแบบเครื่องสูบน้ำให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่บ่อให้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานที่เราจะต้อง นะคะแล้วสุดท้ายเลยก่อนที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้น้ำเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคุณภาพน้ำบาดาล เราจะต้องเก็บตัวอย่างน้ำที่พัฒนาจากบ่อของเราเนี่ยส่งห้องแลบวิเคราะห์คุณภาพน้ำทุกครั้งไป เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลพัฒนาขึ้นมาให้ใช้เนี่ย สำหรับอุปโภคบริโภคหรือไม่หรือมีคุณภาพดีเพียงพอที่จะนำไปใช้เพื่อการเกษตรหรือไม่ กรณีที่อุปโภคบริโภคถ้ามีการปนเปื้อนหรือมีสารตัวใดตัวหนึ่งสูงเกินกว่าเกณฑ์อนุโลมหรือสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเราก็ต้องแจ้งให้กับทางพี่น้องประชาชนทราบนะคะเพื่อจะได้หาแนวทางในการที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนที่จะนำไปใช้ได้ต่อไป ไปของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ
อืมค่ะมีกระบวนการหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะกว่าจะได้น้ำบาดาลมาใช้ในเรื่องของการเกษตรด้วยแล้วก็อุปโภคบริโภคนะคะนี่เป็นขั้นตอนการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเลยนะคะอันนี้เราเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปนี้ถ้าจะเจาะน้ำบาดาลใช้เองในพื้นที่ของตัวเองนี้ <laughs> ใช้งบของตัวเองนี่คงไม่ได้ใช่ไหมคะผอคะ
ก็คือคือถ้าจะเจาะ
งบเยอะไหมคะอย่างเงี้ยฟัง
เอ่อถ้าจะเจาะในพื้นที่ของตัวเองใช้เอง
ค่ะ
ก็เขาทำสามารถทำได้ค่ะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเวลาเราพูดเนี่ยเราฟังดูเฮ้ยขั้นตอนมันเยอะจังเลยแต่เวลาเราทำงานอ่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราเวลาก่อสร้างบ่อหรืออะไรเนี่ยถ้ามันได้มาตรฐานอายุการใช้งานของบ่อเนี่ยมันก็จะยาวนานขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ อ่าถ้าเราสร้างบ่อแบบว่าเอาถูกๆง่ายๆก็จะสั้นลงนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือเราเนี่ยต้องการที่จะให้น้ำบาดาลของเราเนี่ยไม่เกิดการปนเปื้อน
อืม
ถ้าไปเจาะเองแล้วทำทำเองโดยที่ไม่มีการเทปากบ่อด้วยซีเมนต์ไม่มีการผนึกรอบบ่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะปนเปื้อนมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
อืม
นะคะถามว่าถ้าพี่น้องประชาชนจะเจาะบ่อน้ำบาดาลใช้เองสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะขออนุญาตเจาะน้ำบาดาลก่อนนะคะอันนี้ก็สามารถไปติดต่อได้ที่สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแต่ละจังหวัดนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอ๋อก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะทางเหนือเขาเรียกตอก
ค่ะ ต้องขออนุญาตเจาะก่อนค่ะ
<laughs> ทางเหนือเขาจะเรียกตอกแป๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนเขาก็จะเอ่อแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีบางบริษัทก็รับเจาะน้ำบาดาลเหมือนกันนะคะผอคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เขาก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนใช่ไหมคะผอคะ
มีค่ะมีค่ะ ต้องมาขออนุญาตก่อนทั้งหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
คือคือบางครั้งเนี่ยก็มีการสื่อสารที่เอ่อคลาดเคลื่อนนะคะว่าเออไม่ต้องขอหรอกอะไรอย่างเงี้ยขอบอกว่าอย่าทำนะคะถ้าตราบใดที่คุณจะเจาะลงไปความลึกเกินกว่าสิบห้าอยู่ในข่ายของพระราชบัญญัติน้ำบาดาลทั้งหมดเลยต้องมาขออนุญาตเจาะขออนุญาตใช้ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่เราไปตรวจเจอทีหลังเนี่ยมันมีความผิดทางกฎหมายน้ำบาดาลก็ไม่อยากใจร้ายกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีทำให้ถูกต้องดีกว่านะคะ
ค่ะ ก็ <chuckles> ค่ะจุดที่ไปขออนุญาตที่ไหนนะคะผอคะอีกครั้ง
ไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะที่ท่านอยู่เลยค่ะค่ะ
ค่ะ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะจังหวัด
เราอยู่จังหวัดไหนก็ไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆนะคะก่อนที่เราจะเจาะน้ำบาดาลค่ะ
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ก็รู้ ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่นำร่องนะคะก็ลองไปติดต่อที่อปทดูก่อนนะคะ
อืม ค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรา
น้ำบาดาล ใช่
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่เพราะว่าถ้าสี่นิ้วเนี่ย
แต่กระบวนการ ค่ะ
ค่ะสี่นิ้ว ภารกิจไปให้ที่ท้องถิ่นนะคะ
อ๋อ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นจังหวัดนำร่องค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็น และในส่วนของโครงการ พัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีบ้างไหมคะ ผอ.คะ มีข่าวสารความเคลื่อนไหว
เอ่อหกสิบสี่
เพิ่มเติม
เกษตรหกสิบสี่นี่เราทำเสร็จไป สำหรับเกษตรแปลงใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่อยากเข้าร่วมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็ยังส่งคำขอมาได้เรื่อยๆนะคะเราก็จะเสนอไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าไปเรื่องของการขอรับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วล่ะเพราะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยวันนี้เขาเริ่มอภิปรายงบประมาณจริงๆอภิปรายกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะฉะนั้น หกห้า เนี่ยไม่ทันแล้วแต่ก็อยากจะให้ส่งคำขอเข้ามา
ค่ะ
จะเอาขึ้นลำดับของเราไว้อยู่เรื่อยๆนะคะบางทีมีงบกลางมางบเงินกู้มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้ไป นะคะแต่ถ้าสมมุติโดนตัดเราก็จะมาเข้าคิวต่องบต่อ
ค่ะ
นะคะขอให้ท่านขอมาเถอะค่ะเดี๋ยวเราจัดการดำเนินการให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ย้ำที่อยู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อส่งคำขอเพื่อจะรับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรสำหรับกลุ่มเกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ผ่านช่องทางไหนคะ
ก็ก่อนอื่นขอ ค่ะค่ะได้เลยค่ะเอ่อขออนุญาตนะคะก็สำหรับ ชนทั่วๆไปทุกท่านเลยนะคะว่าตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราเนี่ยโครงการหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะถ้าท่านมีสมาชิกเกษตรกรรวมกันเนี่ยตั้งแต่หกรายขึ้นไปนะคะพื้นที่ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่ขึ้นไปนะคะท่านรวมกลุ่มกันขอมาเลยนะคะก็ ส่งคำขอมาได้นะคะที่ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่ง สี่สามศูนย์หมู่สองตำบลศาลานะคะอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางรหัสไปรษณีย์นะคะห้าสองหนึ่งสามศูนย์นะคะหรือท่านจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า สองสองสามสาม ย้ำอีกศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า สองสองสามสามนะคะ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งค่ะโครงการน้ำดื่มสะอาดสำหรับชุมชนนะคะอันนี้ก็อปทที่สนใจก็ส่งคำขอมาได้เช่นกันนะคะสอบถามรายละเอียดมาที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางได้เลยนะคะก็ขออนุญาตย้ำพื้นที่รับผิดชอบของเขตหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะ เรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล แล้วก็ท่านผู้ฟังประชาชนครอบครัวมกเราในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน สนใจเรื่องของน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร แล้วก็น้ำดื่มสะอาด สำหรับ สำหรับชุมชนใช่ไหมคะ ก็สามารถสอบถามที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางกับทีมงานท่านผอ.นะคะ ดรภพพร เศรษฐพฤกษา โทรศัพท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ค่ะ
โทรศัพท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า สองสองสามสาม นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดห้าเก้า
ค่ะ
สองสองสามสาม วันนี้เวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร พบกันได้ทุกวันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลกก็หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม ขอบคุณท่านผอ.ดรภพพร เศรษฐพฤกษา ผอ.สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง แสงเทียนเนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนนะคะ พบกันได้วันพุธหน้าเหมือนเช่นเคย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะท่านผอ.ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ